หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เล่าเรื่องพระอาจารย์เสาร์ กนฺตสีโล เข้าสมาธิแล้วตัวลอย ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต เล่าว่านิสัยของท่านพระอาจารย์เสาร์ กนฺตสีโล เป็นไปอย่างเรียบๆและเยือกเย็นน่าเลื่อมใสมาก ที่มีแปลกอยู่บ้าง ก็เวลาที่ท่านนั่งสมาธิ ตัวของท่านชอบลอยขึ้นเสมอ บางครั้งตัวท่านก็ลอยขึ้นไปจนผิดสังเกต เวลาท่านนั่งสมาธิอยู่ ท่านเองเกิดความแปลกใจในขณะนั้นว่า ตัวเราถ้าจะลอยขึ้นจากพื้นแน่ๆ แล้วลืมตาขึ้นดูตัวเอง ขณะนั้นจิตท่านถอนออกจากสมาธิพอดี เพราะพวักพะวงกับเรื่องตัวลอย ท่านเลยตกลงมา ก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ต้องเจ็บเอวอยู่หลายวัน ความจริงตัวท่านลอยขึ้นจากพื้นจริงๆ สูงประมาณ1 เมตร ขณะที่ท่านลืมตาดูตัวเองนั้น จิตได้ถอนออกจากสมาธิ จึงไม่มีสติยับยั้งไว้บ้าง จึงทำให้ท่านตกลงสู่พื้นอย่างแรง เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆ ตกลงจากที่สูง ในคราวต่อไป เวลาท่านนั่งสมาธิ พอรู้ตัวว่าท่านลอยจากพื้น ท่านพยายามทำสติให้อยู่ในองค์สมาธิ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดูตัวเอง ก็ประจักษ์ว่าตัวท่านลอยขึ้นจริงๆ แต่มิได้ตกลงสู่พื้นเหมือนคราวแรก เพราะท่านมิได้ปราศจากสติ และคอยประคับประคองจิตใจให้อยู่ในองค์สมาธิ ท่านจึงรู้เรื่องของท่านได้ดี ท่านเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนอยู่มาก แม้จะเห็นด้วยตาแล้ว ท่านยังไม่แน่ใจ ต้องเอาวัตถุชิ้นเล็กๆ ขึ้นไปเหน็บไว้บนหญ้าหลังกุฏิ แล้วกลับมาทำสมาธิอีก พอจิตสงบและตัวเริ่มลอยขึ้นไปอีก ท่านพยายามประคับประคองจิตใจ ให้มั่นคงอยู่ในสมาธิ เพื่อตัวจะได้ลอยขึ้นไปจนถึงวัตถุเครื่องหมาย ที่ท่านนำขึ้นไปเหน็บไว้ แล้วค่อยๆเอื้อมมือด้วยความมีสติ แล้วนำวัตถุนั้นลงมา โดยทางสมาธิภาวนา คือพอหยิบได้วัตถุนั้นแล้ว ก็ค่อยๆถอนจิตออกจากสมาธิ เพื่อกายจะได้ค่อยๆลงมาจนถึงพื้นอย่างปลอดภัย แต่ไม่ถึงกับให้จิตถอนออกจากสมาธิจริงๆ เมื่อได้ทดลองจนเป็นที่แน่ใจแล้ว ท่านจึงเชื่อตัวเองว่าท่านลอยขึ้นได้จริง ในเวลาเข้าสมาธิในบางครั้ง แต่ไม่ได้ลอยขึ้นเสมอไป นี่เป็นจริตและนิสัยแห่งจิตของท่านพระอาจารย์เสา รู้สึกผิดกับนิสัยของท่านพระอาจารย์มั่นอยู่มาก ในปฏิปทาทางใจ จิตของท่านพระอาจารย์เสาเป็นไปอย่างเรียบๆสงบเย็นโดยสม่ำเสมอ นับแต่ขั้นเริ่มแรกจนถึงสุดท้ายปลายแดนแห่งปฏิปทาของท่าน ไม่ค่อยล่อแหลมต่ออันตราย และไม่ค่อยมีอุบายต่างๆ และความรู้สึกแปลกๆ เหมือนจิตท่านพระอาจารย์มั่น